สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ อากาศดีๆนะคะ บรรยากาศฟินๆค่ำคืนวันศุกร์ วันนี้นางฟ้ามี topic ฟินๆ อยากให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน ก่อนที่จะไปทำความรัก ราศีพฤษภ ราศีกันย์ให้ฟังกันนะคะ เรามาที่ topic Timeless นะคะ เป็นพลังงานส่งให้ เอฟ ซี ทุกราศีได้ฟังกัน นึกถึงหน้าเขา นึกถึงคนที่คุณคิดถึง นึกถึงบริบทในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ในชื่อ topic คือ ตอนนี้ถ้าบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรคุณค่ะ อ่านกันไปทีละใบตามสไตล์ช่องนางฟ้านะคะ ถ้าบริบทของวันเดือนปีราศีตรงกับใครก็น้อมรับแต่พลังงานดีๆ แต่ถ้าไม่ตรงก็ถือว่ามาฟังเพื่อนเล่านิทานจากไพ่ละกันนะคะ มาค่ะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้นะคะ ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นคนที่คุณคิดถึงนึกถึง เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ อ่า แปดถ้วย ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าขอบคุณนะ ที่ทำให้เขาได้ตื่นรู้ ทำให้เขาได้รู้ว่าสิ่งไหนควรรั้ง ควรยื้อ ควรเก็บไว้ สิ่งไหนควรปล่อย ควรจะเหมือนแบบว่ามาบริหารพลังงานดีๆ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าอะไรที่คุณไม่ชอบ เขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะ อะไรที่คุณไม่ชอบ เขาจะพยายามที่จะเหมือนแบบว่าถอยออกมาปล่อยวางหันหลังให้ เช่น หากว่าตอนนี้เขาเคยรับปากสัญญากับคุณว่าเราจะเลิกดื่ม เลิกสูบบุหรี่ เลิกเจ้าชู้ เลิกกะล่อน หรือว่าเลิกคุยกับแฟนกงแฟนเก่า เขาอยากบอกว่าเขากำลังพยายามทำเพื่อคุณอยู่นะคะ คุณอย่าคิดมาก อย่างงอแง อย่าหึง อย่าหวง แล้วก็อย่ากังวลใดๆเรื่องระหว่างคุณกับเขาเลยค่ะ เขาพร้อมที่จะหันหลังทุกสิ่งอย่าง แล้วก็เดินหน้าก้าวไปกับคุณนะคะ นี่คือถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกเช่นนี้ คุณอาจจะมีสภาวะแบบ <coughs> มันกวนใจอ่ะ แฟนเก่าของเธอไม่จบสักที วอแววุ่นวายขายปลาช่อน เขาเลยรู้สึกว่าโอเคถึงเวลาที่เขาจะต้องเลือกสักทาง แล้วก็น่าจะเลือกที่จะปล่อยมือจากอดีตเพื่อไปต่อกับคุณอย่างงดงามนะคะ นี่คือพลังงานใบแรกเลขแปดเก้าถ้วยนะคะ คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าใจเย็นๆ เราใกล้จะเลิกบุหรี่ให้เธอแล้วนะ เลิกดื่มน้อยลง แล้วก็ไม่เจ้าชู้แล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ได้โพสอะไรในแพลตฟอร์มโซเชียลเลยไปดูได้นะคะ คุณสามารถที่จะบอกว่าถอดเขี้ยวเล็บ สิงโตเสือจระเข้งูได้อย่างแนบเนียนและก็แยบยลมากๆ เขายังบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้แบบว่าเกรงใจ เกรงกลัว แล้วก็กลัวว่าคุณจะเหมือนแบบไม่โอเคไม่ไปต่อนะคะ ขอพลัง <coughs> ขอพลังงานสองใบ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไร Hermit ฤาษีจอมส่อง Hermit นะคะ พลังงานของ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ หรือราศีกันย์นะคะ แล้วก็มีไพ่ธาตุน้ำออกมา คุณกับเขาอาจจะเป็นชาวราศีกันย์ หรือว่ามีนกรกฎพิจิกได้ เลขเก้า เลขแปด สิบเก้า สิบแปด นะคะ สิบสาม สิบเอ็ด สิบเจ็ด ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่า เธอ เราอะว้าวุ่นมากเลยนะ เวลาที่เราส่องเรามองเธอแล้วเรารู้สึกว่าเธอเหมือนแบบว่าไม่ค่อยเชื่อใจ ไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาอะจะไม่แบบกลับไปยุ่งกับคนเก่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าคุณอย่าคิดมาก อย่ากังวล อย่าคิดว่าเขาจะกลับไปนะคะ มันมีพลังงานของคนของคุณกำลังติดต่อกับคนเก่าแฟนเก่าแล้วคุณไม่โอเค คุณอยากจะเบื่อ อยากจะบล็อก อยากจะจบ เขาเลยอยากบอกว่าเธอใจเย็นๆ อดีตก็คืออดีต แฟนที่ดีคือแฟนใหม่ ฉันคิดว่าเธอนั่นแหละคือคนที่ใช่ ฤาษีจอมส่อง อยากให้คุณใจเย็นๆ ใจร่มๆ เดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน เก้าชั่วโมง เก้าวันนี้ เขาอาจจะมีช่อดอกไม้กุหลาบสีแดงมาง้อคุณ เพราะเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนเลอค่า เป็นคนโรแมนติกคู่ควรกับสิ่งสวยๆงามๆ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่า อืม ก็ดีใจนะที่เธอหึงหวงห่วงเรา ว่าแบบคนเก่าจะกลับมาง้อขอโอกาส แต่ว่าไม่แหละ แฟนที่ดีคือแฟนใหม่เราเลือกเธอนะคะ เขาอยากให้คุณสบายใจ เขาเตรียมสิ่งของมาง้อ support offer แล้วก็อยากให้คุณไปต่อกับเขา อะไรที่คุณไม่ชอบเขาก็ <coughs> หันหลังปล่อยวางไม่อยากไปต่อเหมือนกัน เขารู้สึกเหนื่อย เขาไม่อยากเหนื่อยกับสิ่งที่มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว คุณคือคนที่ใช่ เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่พอนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าทุกสิ่งอย่างที่เขาทุ่มเทให้คุณน่ะมันมากกว่าใคร คุณได้รับบางสิ่งหรือหลายสิ่งมากกว่าใคร เพราะฉะนั้นคุณอย่างอนงอแงหรือเอา คุณเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนเก่าเลย มันไม่โอเคนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ สภาวะความรู้สึกของคุณคือ ไม่รู้สิ ก็เลิกติดต่อกันไม่ได้หรอ ทำไมต้องทักหาโทรหาส่งข้อความหรือว่ายังเป็นเพื่อนกันในแพลตฟอร์มโซเชียล คุณรู้สึกเหมือนไม่โอเค เขาเลยรู้สึกว่าโอเค โอเค ถ้าไม่ชอบขนาดนั้นเดี๋ยวจัดการให้นะคะ ราศีกันย์ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ไปต่อนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ ฉันมองเธอสวย น่ารักเซ็กซี่ เธอสวยกว่าใคร ฉันเลือกเธอ หรือคล้ายๆว่าคุณไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร คุณเลอค่าที่สุด คุณต่างหากมีใครมาชอบมาเตาะมาแตะหรือเปล่า คุณต่างหากที่แอบคุยกับแฟนเก่าหรือเปล่า เออ คุณต่างหากที่แบบว่าแอบกิ๊กแอบซุกใครหรือเปล่า อย่าให้เขาสืบบ้างนะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ฤาษีจอมส่องอยากบอกเดอะสตาร์ ราศีกุม ราศีกันย์ มีนกรกฎพิจิก อยากบอกคุณว่า ฉันรู้แหละว่าฉันน่ะจัดการได้ แล้วเธอล่ะ จัดการคนเก่าแฟนเก่าหรือคนที่มากิ๊กเธอตอนนี้ได้หรือเปล่า เอาตรงๆนะ เท่าที่ฉันพยายามที่จะไม่สืบแต่ว่าเซนส์ของฉันน่ะ ไพ่ของฤาษีราศีกันเป็นคนมีเซนส์นะคะ นั่งบริกรรมคาถามีเซนส์แค่แบบทำสมาธิสวดมนต์ฝัน เรื่องบางเรื่องมันก็สั่นสะเทือนเข้ามาในสภาวะหัวใจเขา คุณเป็นเดอะสตาร์เขาอาจจะมองว่าคุณต่างหากที่ดูฮอตดูโปรไฟล์ดี ดูแบบมีลับลมคมคมในนะคะ เขาอยากให้คุณเชื่อใจเขาแล้วเขาก็อยากจะบอกว่าเขาเชื่อใจคุณมากๆ ถ้าคนอื่นแบบรู้ว่าคุณกับเขาคบกันเป็นแฟนกันแล้วยังมาวุ่นวายมาจีบมาขายขนมจีบส่งซาลาเปาให้คุณแล้วก็บอกเลยว่าบอกเลยค่ะว่าเขาก็เหมือนแบบไม่โอเคในความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือพลังงานคนที่คุณดิวอยู่คบอยู่ เขาอยากบอกว่าเขาเชื่อใจมั่นใจว่าเขาจัดการคนเก่าในอดีตได้แล้วคุณล่ะมั่นใจแค่ไหนว่าบุคคลเหล่านั้นจะไม่กลับมาหาคุณก็คุณแบบเป็นระดับเดอะสตาร์เลอค่าขนาดนี้นะคะธาตุน้ำธาตุลมออกมานะคะ แล้วก็มีพลังงานของราศีกันด้วยนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากค่ะคุณผู้ฟังนางฟ้าอ่านไพ่ไปก็แบบเหงื่อแตกเปิดแอร์แล้วก็ยังร้อนอยู่ โอเคแปดดาบแปดถ้วย ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าหันมาเปิดใจคุยกันเถอะ อย่างอนกันไปเลย อย่าแบบเงียบ อย่าหายไปนะคะ พลังงานคือเขารู้ว่าคุณเซ็กซี่ คุณเช็คเรตติ้ง คุณฮอตได้ คุณแบบมีคนคุยได้ แต่ว่าเขาอะห้ามในสายตาคุณ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเขาอะแพ้คุณทุกทางอยู่แล้วแหละ คุณอะเก่ง manifest balance พลังงานดี แต่ว่าให้หันหน้ามาเคลียร์มาคุยกันดีกว่า ดีกว่ามาเงียบใส่เขานะคะ และเราจะต้องมาแบบว่าหงุดหงิดหนหวยใส่กันเขาก็ไม่โอเคเหมือนกันนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าใจร่มๆนะ มีอะไรก็ถามมาเลย อยากรู้อะไรก็ถามเลย เดี๋ยวเขาจะบอกให้เป็นข้อๆเลย แต่ว่าอย่าเลือกที่จะนิ่งเงียบ เพราะมันจะทำให้เขาต้องนั่งส่อง แล้วก็แบบดูโซเชียลคุณ แล้วก็พินิจพิเคราะห์ แล้วมันทำให้เขาแบบปวดหัว ทำงานไม่ได้ หัวจะปวด แล้วก็รู้สึกว่ามีความห่วงใยคุณมากๆเลย ความเป็นเดอะสตาร์ของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานแบบมีแพลตฟอร์มโซเชียล มีคนติดตามมากมาย โพสต์วันละหลายรอบ วันละ สี่ห้ารอบ เขาอยากบอกว่าที่รัก พี่เป็นห่วงน้อง น้องโพสต์น้อยๆหน่อยก็ได้ พี่หึงเอาตรงๆ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเขาไม่รู้ว่าคุณโพสต์เพื่อเช็คเรตติ้งให้ใครเห็นให้ใครมองให้ใครส่อง แต่ว่าเขาส่องแล้วเขารู้สึกแบบหึงอะค่ะนะคะ คุณคงน่ารักสวย แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ มีอ่า อ่า เขาเรียกว่าสิ่งที่คุณโพสต์เป็นที่ต้องการ เป็นที่สนใจของผู้คนมากมาย เขาเลยอยากบอกว่า ไม่ต้องโพสต์เยอะขนาดนั้นก็ได้ ถามตรงๆเลยว่าโพสต์ โพสต์ถึงเราหรือเปล่านะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเขาห่วงคุณมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะเพิ่ง โพสต์รูป โพสต์เพลง โพสต์แคปชั่นแบบ แบบประมาณว่าเรียกร้องความสนใจ ถ้าหากว่าเรียกร้องความสนใจจากเขา เขาอยากบอกว่าโอเค เขาขอโทษ เขารักคุณ เขาแคร์คุณ แต่ถ้าไม่ได้โพสต์ถึงเขาอะ เขาอยากรู้ว่าคุณหมายถึงใคร คุณแอบซุกใคร เขาก็หวง ก็หึง ก็ไม่โอเคเหมือนกัน ถ้าคุณจะเป็นเช่นนั้นนะคะ ต่างคนต่างหวงกัน แล้วก็เหมือนแบบว่า แล้วไงอะ ใครแบบ ใคร เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ทักก่อนคนนั้นแพ้ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกว่ายังไงเขาก็แพ้อยู่ดี เขาต้องทักคุณก่อนอยู่แล้วนะคะ The Star เนี่ยเป็นอะไรที่ใครต่อใครก็หมายปองอยากได้เป็นแฟน เขาอยากบอกว่าตลอดเวลาที่คบกับคุณดิวกับคุณนะ เขาอะรู้เสมอเลยว่าแบบแค่หันหลังส่งคุณเข้าห้อง เข้าบ้านเข้าห้องกลับห้องเนี่ย เขาก็รู้ว่าต้องมีคนทักมาแน่นอน แต่คุณจะมาหึงหวงห่วงหรือกังวลอะไรกับเรื่องแฟนเก่าของเขาไม่มีนะคะ เขาซื่อสัตย์รักคุณแล้วก็เลือกคุณแฟนที่ดีคือแฟนใหม่หวังว่าคุณจะเลือกเขาเช่นกันนี่คือ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกแบบนี้นะคะ วันศุกร์วันอาทิตย์พฤหัส ศุกร์อาทิตย์พฤหัสอังคารออกมานะคะ ไปต่อค่ะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ Oh the Tower ดูสิอังคาร คนสวยอย่างงอนอย่าน้อยใจ เราไม่มีทางที่จะแบบ เลิกจบ move on จากกันได้หรอก ต่อให้ร้อยแฟนเก่ากลับมา ฉันก็ไม่เลือกเขาหรอก ฉันเลือกเธอไปแล้ว ฉันรักเธอไปแล้ว เธอกุม เธอกำหัวใจฉันอยู่หมด อยู่หมัด ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่า สิ่งที่คุณคิดมันไม่ได้เป็นในแบบที่คุณคิด แต่ว่าสิ่งที่เขาคิดล่ะมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า คล้ายๆว่าคุณก็ยังมีช้อยมีตัวเลือกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับเขา คุณเหมือนแบบอยากบอกเลิก อยากจบ อยากหันหลังให้ อยาก ไล่เขาออกจากชีวิตตลอดเวลา ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขารู้สึกถึงพลังงานบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ของเรา เขาเหมือนเชื่อแล้วก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าเหมือนคุณมีใครสักคนหนึ่ง standby หรือเขาอาจจะเป็นเพียงแค่แฟนทิปหรือเปล่า เป็น choice เป็นตัวเลือกที่คุณเหมือนแบบปิดบังซ่อนเร้นคนอีกคนนึงไว้ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขายังบอกว่าโปรดเถอะจ้ะที่รักอย่าได้ ผลักไสไล่ส่งเขาไปเลยเก็บเขาไว้ในชีวิตแบบนี้แหละ ไม่ว่าคุณจะมีใครหรือไม่มีใครเขาไม่ถามแล้วเขาเหนื่อยเขาปวดจะปวดเขาปวดหัวนะคะ แต่เขาขอให้คุณเนี่ยให้เขาไว้ในสี่ห้องหัวใจหนึ่งในสี่ห้องหัวใจของคุณขอเป็นเขาด้วยเถอะอย่าไล่เขาเลยนะคะ เขาไม่อยากหลุดโผหลุดกรอบความสัมพันธ์นี้กับคุณ แต่ว่าเขาอยากบอกว่ายืนหนึ่งในใจเขาอะสี่ห้อง ทั้งหมดของหัวใจก็คือมีแต่คุณนะคะ พลังงานออกมาน่ารักมาก ทุกวันนี้นะเขาส่องเขามองคุณตลอดส่องในโซเชียลหนักมาก เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่ได้เล่นโซเชียล เมื่อก่อนเขาอาจจะแบบว่าอ่านหนังสือก่อนนอน ฟังเพลงเล่นกับหมากับแมวอยู่บ้าน แต่ตอนนี้จะต้องส่องแพลตฟอร์มโซเชียลคุณก่อนนอน Hermit The Star ไม่ส่องแล้วมันนอนไม่หลับอะค่ะนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเขาภูมิใจมากๆที่ได้เป็นแฟนคุณได้คบกับคุณได้ดีลกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจและเชื่อใจเถอะว่าเขาไม่มีใครแน่นอน ไม่มีใครมากลบหรือว่าลบเลือนความรู้สึกที่เขามีต่อคุณได้เลย จะแฟนเก่ากี่ภพกี่ชาติเขาก็ไม่สนใจไม่ได้แบบอินแล้วนะคะ ไปต่อค่ะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ โอ้ Two of Cups ฉันรักเธอ ฉันเหงา ฉันเบื่อ ฉันเซ็ง ฉันคิดถึงเธอ เลขสี่ เลขสอง คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่ สิบสี่ วันที่ สิบสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สี่หนึ่งหนึ่งสี่ คุณกับเขาอาจจะอายุ ยี่สิบสี่ สี่สิบสอง บวกบวกบวก ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ขอเพิ่มอีกหนึ่งใบ เขาอยากบอกอะไรคุณ ฉันไม่อยาก ปวดหัวเวลาคิดว่าเธอแบบไม่รักฉัน ฉันไม่อยากเครียดกังวลตื่นมาแล้วรู้สึกว่าฉันจะโดนทิ้ง ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เราหันหน้ามาคุยกันดีๆ บอกรัก morning ฝันดี มีดี มีกันและกันดีกว่าไหมนะคะ คุณเป็นความสุข coming soon เร็วๆนี้ เก้า ชั่วโมง เก้า วันเขาจะเอาดอกไม้มาง้อ ช็อกโกแลต ดอกไม้ พาคุณไปถ่ายรูปท่องเที่ยวทำหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณแบบว่ารู้สึกมีความแบบมั่นใจเชื่อใจว่าเขาจะเป็นแฟนที่ดีเป็นคนรักที่ดีได้ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ไม่มีใครได้หัวใจเขาไปแล้วจริงๆ เขารักคุณแคร์หวง ความหวงมันมาก มันมากจนมันรู้สึกว่าเขาอยากจะย้ายมาอยู่กับคุณเลยอะขอไปอยู่บ้านเดียวกับคุณได้ไหมอะเขาไม่อยากจะแบบนั่งส่องคุณแบบเนี้ย อยากนั่งส่องคุณแบบตัวเป็นๆนะคะ แบบสมมติว่าคุณนอนอยู่ก็อยากจะเอาหน้าเข้าไปส่องคุณใกล้ๆ สมมติว่าเขาคุณเดินดุกดิกไปไหนมามาไหนในบ้านเนี้ยก็อยากจะมองคุณให้อยู่ในสายตานะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ เขาอยากบอกว่าเขารักเขาแคร์เขาห่วงคุณมากๆเลย เมื่อสักครู่มีไลน์เด้งมาพี่ชมเดี๋ยวนางฟ้าไปไปอ่า ทักนะคะพี่ชม love love มาค่ะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกคุณแบบที่นางฟ้าบอกเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูปีนักษัตริย์นะคะว่าจะตรงกับใครบ้างขอพลังงานหกใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรามาดูซิถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณคนที่มีประเด็นกับคุณนะคะ ปีชวดปีไก่ ชวดไก่แพะนะคะ สิงโตเสือ นะคะ เสือ แล้วก็มีปีกระต่าย ปีเถาะ เถาะชวดละกานะคะ มะแมนะคะ ขานนะคะ ขานออกมาสองใบ นี่คือ ถ้าบอกคุณได้เขาอยากบอกคุณเช่นนี้ อย่าคิดมาก ฉันรักเธอ ฉันจะไม่ไปไหนจากเธอ ฉันหวังดีแล้วก็ส่องมองเธอเสมอจ้ะ ดาริ่งนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ